สวัสดีครับ อยากรู้ดูไม่นานนะครับ มาอัปเดตดูกิ่งปักชำ ถ้าท่านจำได้นะครับ กิ่งปักชำของ มะเขือเทศนะครับ ตอนนี้ก็ต้นโตแล้ว ครับ กิ่งนี้ที่มีลูกติดมาด้วย ตอนนี้ก็สุกพอดีแล้วครับ กิ่งนี้เริ่มตัดออกจากต้นวันที่ 28 เดือนตุลาคมปี 2564 นะครับ ตอนนั้นมีลูกเล็กๆ ขนาดประมาณ พอติดลูกเล็กๆ ติดมาด้วย1ลูก ตอนนี้สุกแล้ว จะใช้เวลาประมาณ วันนี้ก็วันที่ 27 ธันวาคม ก็ประมาณ 2 เดือนนะครับ ลูกเล็กๆที่ติดมาก็จะสุก ปกติ ถ้าลูกที่ติดมากับต้น ที่ไม่ใช่กิ่งปักชำ ตอนนั้นก็จะเล็กประมาณลูกนี้นะครับ ประมาณลูกนี้ตอนที่ปลูก ถ้าท่านจำได้นะครับ ก็โตขึ้นมาขนาดนี้ใช้เวลาประมาณ2 เดือนสุก แต่ความเป็นจริงถ้าเป็นกิ่ง ถ้าเป็นผลที่ติดกับกิ่งที่ปลูกจากเมล็ด จะใช้เวลาประมาณ 42 วันนะครับ จากเริ่มขนาดนี้ จะสุกเร็วนะครับ จะโตแล้วสุก ซึ่งต่างกันกับกิ่งชำ ตอนนี้ก็ได้เป็นต้นใหม่แล้ว1 2 ต้น 2 ต้นแล้วนะครับ แล้วถ้าจำได้ กิ่งอีกกิ่งนี้ที่โน้มกิ่งนะครับ ที่เชื่อมกับตรงนี้ นะครับ ที่เชื่อมกับตรงนี้ที่ตัดออกจากกันแล้วได้เป็น2ต้นนะครับ คือต้นนี้ กับต้นนี้ต้นนี้ก็ ต้นเป็นต้นเดียวกันนะครับ ตอนนี้ก็ติดผลแล้วครับ ติดผลแล้ว ที่ผมว่าทำให้ทำก่อน1 กันยายนคือทำไมถึงบอกอย่างนั้น ก็เพราะว่าต่อไป ถ้าหลัง 10 มกราคมไป มะเขือเทศ จะราคาถูกมากนะครับ ต่อไป มะเขือเทศจะราคาถูกมาก แต่ปีนี้เป็นประวัติการมะเขือเทศแพงถึงกิโลละ90 บาทก็มีนะครับ ซึ่ง ท่านก็ลองไปทำดูนะครับว่า มันคุ้มค่าหรือไม่นะครับ ถ้าเทียบไปแล้วก็2 เดือน 2 เดือนก็ติดช่อดอกติดผล ถูกไหมครับ ที่ผมทำให้ดูนะครับ เท่ากับ2 เดือนติดผล ถ้างั้นมันต้องร้อย กว่าวันนะครับ ถึงจะติดผล ไม่ใช่สิกว่าจะสุก ก็จะใกล้เคียงกัน พวกนี้ถ้าโตขนาดนี้อีกประมาณเดือนเดียวสุกนะครับ ก็ลองดูว่า มันเป็นยังไงนะครับ แค่ผมมาอัปเดตให้ท่านดู ท่านก็ลองทำดูว่าคุ้มค่าหรือไม่คุ้มค่านะครับ ถ้าท่านจะ ทำเป็นต้นใหม่ก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ เอาดินกบตรงนี้แล้ว ดินกบรากก็จะออกอีกนะครับ เอาดินกบตรงนี้นะครับ ก็จะออกรากอีก แล้วก็ตัดออกไปปลูกใหม่อีกต้นหนึ่งได้นะครับ ทำแค่นี้ก็เอาดินกบโคนอย่างนี้นะครับ ก็จะเกิดรากขึ้นมาอีก แล้วก็สามารถตัดกิ่งนี้ไปปลูกต่อได้อีกนะครับ คือขยายพันธุ์ได้ไปเรื่อยๆถ้าอยากได้อีกก็ เอาตรงนี้อีกต้นหนึ่งก็ได้นะครับเอาดินกบเลยครับ ก็จะได้เป็นหลายต้นขึ้นไป เดี๋ยวผมจะทำให้ดูเลยนะครับ จากที่เราชำมาแล้วเรามาขยายต่ออีกก็ได้ เอาดินกบอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวต้นนี้ เอากบทั้งสามเลย เราก็มาดูกันว่ารากเกิดแล้ว จะได้เป็นกี่ต้นนะครับ เพราะมะเขือเทศรากมันจะออกตามข้อเลยนะครับ ครับมาลองดูกัน กบไปเลยครับ หรือจะตอนเราก็ได้ครับตอน ก็ได้แต่มันยุ่งยาก เปลืองถุงเปลืองอะไรไปอีก ก็พออย่างนี้เลยง่ายกว่า ครับท่านก็ลองทำดูครับสนุกดีครับ การทำเกษตรมันก็สนุกดีอย่างนี้นะครับ ครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ต้องลองทำนะครับลองทำดู นะครับเผื่อมีประโยชน์สำหรับท่านนะครับ วันนี้เราเด็ดไปเลยนะครับ ดูนี้สุกแล้ว ครับสวัสดีครับ ง่ายๆครับ